เอานะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Anime Last Stand นะครับก็สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะเล่น Anime Last Stand นะครับผมก็ไม่ได้เล่นแบบนี้เซียนขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแบบเราก็เอาที่ผมพอเข้าใจนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคนโอเคครับก็ถ้าสมมุติว่าเราเข้า map มาเป็นเลเวลหนึ่งใช่ไหม สิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือแน่นอนครับก็คงต้องเป็นโค้ดนั่นเองผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่าถ้าเข้ามาเล่นนะครับให้ใส่โค้ดนะครับเพื่อที่จะได้เพชรนะครับแล้วก็ได้ reroll นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มหาตัวนะสุ่มหาตัวก็อยู่ตรงตัวนี้เลยหรือไม่ก็ warp ก็ได้เมนูข้างๆนะครับก็สามารถกดได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น warp นะครับผมตัวนี้ก็ดู unit นะครับของเราทุกตัวแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น item ตัวนี้ก็จะเป็น quest แล้วก็เป็นพวกอันนี้นะครับเป็นระบบใหม่เข้ามานะครับเป็นพวกฉายานะทุกคนอันนี้ก็อะไรยังไม่รู้ยังไม่เปิดอันนี้ก็โปรไฟล์นะครับ อัปเดตเข้ามาใหม่เหมือนกันผมก็หลังจากที่อัปเดตผมก็เล่นไปประมาณหนึ่งวันละหนึ่งวันแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่ใส่โค้ดนะครับผมโอเคก็สมมุติว่าเราใส่โค้ดได้แล้วใช่ไหมแล้วก็มากดสุ่มตัวละครตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเราจะไม่สามารถสุ่มแบนเนอร์สองได้นะเราต้องรอนะครับผมอย่างเช่นว่าเราต้องเล่นด่าน story นะครับไปถึงดาวนาเมกนะนี่ก็คือดาวนี้เองก็คือด่านที่สี่นะครับของด่านทั้งหมดนะ ก็คือด่านนี้ก็คือดาวนาเมกเราถึงจะสามารถสุ่มแบนเนอร์สองได้นะครับผมคือเราจะสามารถสุ่มแบนเนอร์นี้เองก็จะมีพวกตัวระดับ Celestial นะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นตัวระดับแบบหายากมากๆเลยนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยได้เหมือนกันสุ่มหาเทคนิคนะครับก็คือแบบจะเป็น reroll นะครับอย่างเช่นเหมือนว่าเพิ่มความสามารถให้ unit นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นบอลบัคของผมนะก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมผมก็ได้เป็น buff กิจนะครับสำหรับบอลบัคผมนะ buff กิจก็จะบวกพวกอ่านี่นะครับบวกความเสียหาย สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกเงินแล้วก็บวกระยะนะครับแล้วก็บวกอ่ะอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะสปา แล้วก็โอกาส critical นะครับแล้วก็ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหาย critical นะแล้วก็วางได้สองตัวนะครับและนี่คืออะไรไม่รู้คูณหกความเสียหาย dodge คืออะไรก็ไม่รู้ก็นี่นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับแล้วคือวิธีหา reroll นะครับก็คือการหา reroll นะครับก็สามารถหาได้จากการใส่โค้ดนะครับจากที่แอดมินได้ให้มานะแล้วก็เป็น quest นะครับผมอย่างเช่นดานาเมกนะนี่ก็จะเป็นแบบว่า เข้าถึง wave ที่ห้าสิบบนดาวนาเมกโหมด normal เราจะได้สอง reroll นะครับแล้วก็ไปเล่นนะวิธีไปเล่นก็อยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Infinity นะครับหรือว่าลงอินนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นลง challenge อันนี้ก็จะเป็นลง raid นะครับผม ก็จะเป็น story อันนี้ก็จะเป็นสุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็น spawn นั่นเองก็การหา reroll นั้นมีหลายอย่างนะครับผมอย่างเช่นการที่เราไปลง challenge นะครับผมก็คือนี่นั่นเองลง challenge ตรงนี้ เราก็จะได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับ reroll นะแล้วก็จะมีในส่วนของลง raid ด้วยนะครับผมลง raid แล้วก็จะได้ reroll เหมือนกันนะครับมันก็จะสุ่มนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือคูณ reroll นะครับแอดมินเขาก็จะมีให้นะครับอย่างเช่นว่าเป็นกิจกรรมหรือเปล่าไม่รู้อะอย่างเช่นว่าสมมติว่าวันนี้เป็นวันที่เก้าใช่ไหมสมมติว่าพรุ่งนี้วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองเขาจะคูณ reroll ให้ แล้วเราก็ไปลง challenge ไปลง raid แล้วก็จะได้ reroll มาเยอะกว่าเดิมนะมันก็จะคูณนะครับผมสำหรับ reroll นะโอเคนี่ก็จะเป็นการหา reroll ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็สิ่งต่อไปนะครับคือการ evo ตัวละครนะครับผม อย่างเช่นว่าผมจะ evo ตัวไหนดี นึกกัน ตัวไหนมัน evo ได้บ้างวะเนี่ย นี่สมมติผมจะ evo มันชื่อว่าตัวอะไรไม่รู้ตัวใหม่เข้ามาเนี่ยคือผมต้องการหาส่วนพวกนี้นะครับผมอย่างเช่นพวก shard นะครับ shard ก็คือพวกนี้นั่นเอง ก็คือเนี่ยสามอันนี้ก็คือ shard นะครับแล้วตรงนี้ก็คือเป็น item นะครับ item มันก็จะสามารถหาได้จากการ ซื้อตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือแบบอันนี้ก็จะเป็นของ อิชิกินะครับผมเอ้ยใช่ป่าวะ ไม่รู้อะของบีดอะ อันนี้ก็เป็นของอิทาจินะครับตัวนี้ก็เป็นของแจงคูดตัวนี้เป็นของสโมเกอร์และตัวนี้เป็นของเอ่อพลเรือเอกอ่าที่ใช้ลาวาจำไม่ได้วะก็ item ก็สามารถหาได้จาก raid เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมใช่อย่างเช่น ตัวที่หาชิ้นส่วนจาก raid ก็คือตัวนี้นั่นเองตัวที่เข้ามาใหม่ ซองจีนูนะครับผมอย่างเช่นดาบนี่ครับ Wolf Slayer ก็คือสามารถหาจาก raid นะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะไปหาพวก shard นะครับผมก็จะไปเป็นที่ challenge นะครับลง challenge นะครับแล้วก็จะได้พวก shard มานะ แล้วก็จะได้พวก item พวกนี้มาด้วยอย่างเช่นนี่นิ้วสุกุนะนะครับผมแล้วก็ตานะ แล้วก็แบบพวกอันเอ่อพวก shard แล้วก็ลูกอมด้วยแล้วก็พวกนี้ด้วยนะ ใช่แต่ว่าพวกพวกเป็นผ้าคลุมพวกหมวกฟางนี่อันนี้รู้สึกว่าจะ drop ใน raid นะครับผม อันนี้จะ drop drop ในด่าน Nightmare นะสำหรับผ้าคลุมของฮอคางิรุ่นที่สี่นะครับในส่วนตรงนี้นะครับตัวแปลงเศษวิญญาณนะครับผมก็จะเป็นการแลกนะครับผมอย่างเช่นผมต้องการ shard สีฟ้าตรงนี้นะครับผมก็จะกดไปที่ shard เอ่อกดไปที่อันบนก่อนนะครับสมมติว่าเราจะสีเขียวแลกนะ สมมติว่าเรามีสีเขียวเยอะนะครับกดไปสีเขียวปุ๊บแล้วเราก็เลือกเอานะครับว่า เราอยากเราจะเอา shard สีฟ้าที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็กดแล้วเราก็กดแปลงเลยนะครับ นี่ผมก็จะได้ shard สีฟ้ามาห้าอันนะครับผมตัวนี้ก็เป็นการแลก shard นะแต่ว่า รู้สึกว่าตอนนี้ยังจะไม่สามารถแลกเป็นไอ้นี่ได้นะสีชมพูเนี่ยก็คือถ้าเป็นสีชมพูแลกก็คือจะได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถแลกเป็นสีชมพูได้นะเพราะตอนนี้รู้สึกว่ายังแลกไม่ได้นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับร้านค้าทองคำนะครับก็จะเป็นร้านค้าขายของนะครับของจะรีทุกๆประมาณสิบสองชั่วโมงหรือเปล่าน่าจะใช่นะก็จะเป็นแบบพวกตอนนี้ก็จะเป็นพวกของ อี เอ็กซ์ พี นะครับใช่ ของ อี เอ็กซ์ พี คืออะไรของ อี เอ็กซ์ พี คือตรงนี้นะครับ ใส่ให้ตัวละครนั่นเองอย่างเช่นบวก อี เอ็กซ์ พี ให้ตัวละครนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่านี่นะครับซองจินูนะครับของผมเป็นเวลหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ก็คือกดใช้ไปแล้วก็กดใส่ให้ซองจินูกดเลือก เอาจะใส่นี่ไปอันนึงนะครับแคปซูล กด feed ไปนะครับผม นี่ ซองจินูผมก็จะขึ้นเป็นเลเวลสิบนะครับก็คือมันจะเป็น item เพิ่มเลเวลให้แก่ unit ของเรานั่นเองสำหรับในส่วนของก็ในร้านค้าทองคำก็จะมี item พิเศษด้วยนะครับก็คือต้นไม้ skill คือ skill แบบเหมือนว่าอ่านี่นะครับทุกตัวละครนะครับจะมี skill ต้นไม้นะอย่างเช่นบอบักของผมนั่นเองเดี๋ยวผมมาก่อนนี่นะครับ skill ต้นไม้นะ แล้วกดไปมันก็จะให้เราเข้ามาหน้านี้นะครับ skill ต้นไม้มันก็จะบวกพวกสถานะนะอย่างเช่นที่ผมอัพมารู้สึกว่าจะเป็นสาย damage หรือเปล่าไม่รู้ ผมเห็นเขาอัพผมเลยอัพตาม ก็มันจะใช้ตรงนี้นะครับในการรีนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นในส่วนของต้นไม้หรือ skill แล้วก็ร้านค้าทองนะครับผมตรงนี้ก็คือจุด เอ เอฟ เค นะครับจุด เอ เอฟ เค คือ เราต้องเข้ามาในห้องนะครับแล้วก็จะทำการ เอ เอฟ เค พอเราเข้ามาในห้องนะครับเราก็จะอยู่ในห้องแบบนี้นะครับเราก็จะไม่สามารถเดินไปไหนได้นะแต่ว่าถ้าเราอยู่นิ่งเกิน ยี่สิบ นาทีนะครับเกมมันจะทำการเตะเราออกนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าอยาก เอ เอฟ เค ก็ให้มันทำการตั้ง auto click ไว้ก็ได้นะให้เราเดินอ่ะใช่นี่นะครับถ้าเราอยู่ครบประมาณหนึ่งนาทีนะครับเราก็จะได้ของพวกนี้นั่นเองอย่างเช่นได้เหรียญทองแล้วก็ได้เพชรนั่นเองนะครับผมและในส่วนของงานหัตถกรรมนะครับผมก็คือของที่เราจะ craft ไว้ evo ตัวละครนะครับผมอย่างเช่น อันนี้นะครับแขนของเจนอสนะครับผม แขนของเจนอสเราไว้อัพแล้วเอาไว้ evo ตัวละครเจนอสนะครับเดี๋ยวผมหาตัวละครเจนอสที่ยังไม่ evo ก่อนนะนี่โอเคเราก็มาไปที่วิวัฒนาการแล้วก็ต้องใช้แขนของเจนอสสองอันนะครับเพื่อที่จะ evo เจนอสให้เป็นเจนอส evolution นะครับผมเอ่ออย่างเช่นนี่ไซตามะของผมเป็นไซตามะ evo ละก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็สุกุนะของผมก็เป็นสุกุนะ evo ละก็จะเป็นแบบนี้ก็สำหรับการ evo ตัวละครก็จะทำให้ damage แรงขึ้นมี skill กดมีท่าไม้ตายเพิ่ม damage ของตัวละครด้วยนะครับผมก็น่าจะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรจะรู้ก่อนที่จะมาเล่น Anime Last Stand นะครับก็ Anime Last Stand ไม่ได้เล่นยากนะครับเป็น map ที่เล่นง่ายนะเข้าใจง่ายนะครับไม่ได้ซับซ้อนเกินไปนะครับ สำหรับการหาพวกเอ่อ เทคนิคนะครับผมอย่างเช่นพวก reroll นะก็สามารถหาได้จากการ เราปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ก็ได้นะครับผมง่ายๆเลยอะหาได้ง่ายๆเลยโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน